ร้องกันก่อนกันบ้างนะฮะในส่วนของการร้องเนี่ยดูรู้สึกว่าวันนี้โอโซนไม่ค่อยผ่อนคลายเท่าไหร่
อ่าพามาดูบรรยากาศสาวๆค่ะ
รู้สึกกังวล ตื่นเต้นถูกต้องไหมนะฮะถามคำถามนิดเดียวนะครับก่อนหน้านี้โอโซนเคยร้องเพลงลูกทุ่งมาก่อนหรือ
ไหนพี่คนสวย โทษนะจ๊ะขอโทษนะคะ
เคยร้องเพลงประเภทไหนมาก่อนไหมครับ
ไหนขอดูสาวสวยหน่อยค่ะ ไม่น่ารักค่ะ นี่อะไรเนี่ย อันนี้ คนสวย ไปไหนกันหมดแหละ โอ้อยู่นู่น
โอเค
วันนี้ขอมาเก็บภาพบรรยากาศเบื้องหลังนิดนึง
ที่ ใช่ที่ถามนี่ก็คือว่าวิธีการร้องหรือว่ารูปแบบของการโปรเจกต์เสียงหรือว่าการออกแบบเสียงออกมา
สวัสดีครับ
นี่อะไรมาขออะไรกันคะ
ในแต่ละท่อนในแต่ละประโยคเนี่ยจะคล้ายกับการร้องเพลงสตริงไม่ได้บอกไม่ดีนะครับก็มี
ขอลายเซ็นน้องมาขอลายเซ็น
นี่ใครคะเนี่ย
เสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งก็คล้ายๆกับคุณนนทนนท์เนาะนะครับก็เป็นนักร้องสตริงที่ร้องเพลงลูกทุ่งได้ดีด้วยนะครับแต่ว่าอยากให้เพิ่มเติมของเรื่องการฝึกฝนเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าการร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ย
แม่ไม่รู้จักเลยนะเนี่ย
เก่งมาก
จะมีความแตกต่างจากเพลงสตริงนิดหน่อยอย่างเช่นเรื่องของความเป็นลูกทุ่งเนี่ยคือความเป็นลูกทุ่งคือความบ้านความซื่อความใสความสดความ